สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวกระบะ 4 ประตูนะครับวันนี้มาในรุ่น XLS ครับ XLS เนี่ยมีจำหน่ายเฉพาะตัวขับ 2 นะครับแต่ XLS เนี่ยมีจำหน่ายทั้งแคปและ 4 ประตูนะครับแต่รถที่เรามารีวิววันนี้จะเป็นตัว 4 ประตูนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะคันนี้นะถ้าชอบแบบนี้จะซื้อรุ่นนี้ก็ส่งรูปแบบแบบนี้มาได้เลย หรือชอบรูปแบบแบบนี้จะไปใส่ในสปอร์ตใน Wildtrak ใน Stormtrak ได้หมดเลยนะครับรูปแบบการตกแต่งรถเนี่ยไม่ตายตัว หรือเราดูเป็นแนวนี้แต่เราอยากจะได้ เฉดสีอีกเฉดหนึ่งก็สามารถแจ้งได้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกๆท่านครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านได้รับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford นะครับคลิกที่วิดีโอก็ได้ก็จะมีไล่ลงอยู่ทุกวัน 4 โมงเย็นเปิดกระดิ่งจะแจ้งเตือนทุกท่านแน่นอนนะครับหรือกดดูที่ playlist ก็ได้นะครับผมไม่ได้มีแต่รีวิวรถนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ Ford รุ่นนี้อยู่นะครับ เจอมา ทุกแบบเพราะว่าขายรถอยู่พอสมควรเนาะนะครับในคลิปช่องผมก็จะมีข้อมูลต่างๆนานานะครับให้ลูกค้าได้ประกอบการตัดสินใจแน่นอนนะครับเปิดกระดิ่งไว้ไม่ผิดหวังครับ วันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ Ford Ranger 4 ประตู XLS นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับเป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับกดบวกลบได้ที่หัวเกียร์แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่าย 924,000 บาทครับเดี๋ยววันนี้พาไปชมครับวันนี้ใส่ชุดแต่ง Victor นะครับ XLS เนี่ย ก็หลักๆเลยก็ที่จำหน่ายก็ขาวดำเทาเนาะ เรามาดูนะครับตั้งแต่ชิ้นแรกเลยผมขอไล่จากข้างบนก่อนเนาะ นะครับก็เป็นไฟแก๊ปหลังคานะครับนี่นะเราทำสวิตช์แยกไว้ให้นะครับทำสวิตช์แยกไว้ให้ก็เปิดปิดได้นะครับ ท่านใดชอบก็ ติดได้เลยนะมันให้อารมณ์แบบดูเท่ขึ้นนะดูออฟโรดขึ้นด้วยนะครับ ก็เถิบมาครับที่ชุดแต่ง Victor ครับวันนี้มาในตัว V2 นะครับก็กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้เพิ่มความโดดเด่นด้วยสติกเกอร์แดงเห็นไหมครับการออกแบบเรื่องของสติกเกอร์ครับก็พูดตลอดแล้วเราสีอะไรก็ได้นะเราจะติดช่องไหนเว้นช่องไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับอ่ะอย่างอันนี้ลูกค้าก็เลือกติดแบบนี้นะครับ ไฟ LED 3 จุดที่บนกระจังก็มีให้เลือกขาวกับส้มอย่างคันนี้เลือกสีส้มนะครับแล้วคันนี้เพิ่มม้ามัสแตงเข้าไปนะครับแต่วันนี้ลูกค้าเลือกม้าเป็นสีดำนะครับ บางคนบอกว่าไม่เด่นนะครับแต่บางทีอ่ะอย่างเงี้ยมันก็ดูเขาเรียกครับดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะมันดูมีลูกเล่นไม่ได้โล่งจนเกินไปนะครับแต่ก็มีลูกเล่นนะครับให้ ใครที่เดินเข้ามาเห็นในระยะเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันก็ดูเท่นะดูสวยไปอีกแบบก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับแต่ผมว่าแบบนี้เนียบเลยนะครับ ไฟ LED ข้างกระจังครับตัว U มีขาวกับฟ้านะครับเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการสีฟ้าแบบนี้ก็แจ้งได้นะครับเดิมๆมันจะเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็คันนี้ครับติด อะคริลิกเรนเจอร์สีแดงนะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะอะคริลิกแต่งเนี่ยจะมีให้เลือกหลายสีนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลย คันนี้ใส่ตัวครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำนะครับทำให้ดวงไฟดูคมดูจิกมากยิ่งขึ้นที่สำคัญครับไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะ ไฟตัดหมอกครับมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเป็นหลอดสีเหลืองและเป็นฮาโลเจนนะครับ สเกิร์ตครับ วิกเตอร์นะครับวิกเตอร์เนี่ยจะเป็นสเกิร์ตนะครับแปะทับกับกันชนหน้าเดิมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับทำตัวชายล่างเป็นสีแดงครับ ก็ท่านใดต้องการทำสีนะครับก็สามารถแจ้งได้ตัว XLS มีห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เด่นเลยนะครับคันนี้นี่ด้านหน้าดูโดดเด่นมากกระเถิบมาด้านข้างครับคิ้วล้อนะครับของวิกเตอร์นะตัวนี้ก็จะเดินด้วยยางนะครับจะทำดำแบบนี้หรือทำดำเงาก็ได้นะฮะ คันนี้นะครับ ทำการยกเนาะ หน้า2หลัง2นะครับใช้โช้คเดิมก็ยกก็เปลี่ยนปีกนกนะครับลูกหมากรองก้อนเข้าไปนะครับเป็น step เริ่มต้นเลยนะก็จะเป็นแบบนี้ตัวรถนะครับระบบเบรกเป็นด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็น drum นะฮะและคันนี้ก็ใส่ล้อ 20 นิ้วนะครับของ Oasis ดำ milling แดงยางนะครับ เป็นยาง RT 33 x 12.5 R20 นะ ยางก็มีหลายประเภทครับขึ้นอยู่กับเราเราจะใส่แบบไหนนะก็สามารถแจ้งได้นะครับ แก้มข้างเป็นครีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกเป็นดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวคันนี้ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มเติมให้มันดูเท่มากยิ่งขึ้นราวหลังคาก็เลือกได้ครับจะเอาดำด้านแบบนี้ดำเงาหรือเอาแบบสีเงินแบบตัว Wildtrak ก็ได้กันศาสตร์นะครับวันนี้ใส่เป็นกันศาสตร์แต่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีขนาดใหญ่นะบางคนก็ชอบแบบใหญ่ๆอย่างนี้นะครับชอบแบบมีตัวหนังสือก็เป็นกันศาสตร์แต่งถ้าท่านใดชอบของแท้ที่เป็นทรงสลิมเล็กๆก็เลือกได้ครับเลือกได้ฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับเบ้ารองมือ เป็นสีดำนะครับ การรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถ มือเปิดเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวบันไดนะฮะก็จะเป็นบันไดสีดำแบบนี้เลย ใส่ครอบฝาถังน้ำมันเข้าไปนะครับ เป็นสีดำนะตัวหนังสือแดง รถเราเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับ Ranger ไม่ต้องเติม AdBlue นะครับ นั่นเท่ากับว่าเราเติมน้ำมันอย่างเดียว สติ๊กเกอร์ท้ายกระบะนะครับ ก็วันนี้ทำเป็น Ranger พร้อมกรงเล็บสีแดงไปหมดเลยเนาะคำว่า Ranger ตัวนี้ก็ทำเป็นลายฉลุนะครับ ใครจะทำ3มิติลายฉลุเอากรงเล็บ ตรงกลางสีแดงข้างนอกสีเงินอะไรยังไงได้หมดเลยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับเรา บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมา คันนี้ใส่ roll bar เหล็กนะครับ ทรงปืนของ Outlander ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปครับ มีไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยมาพร้อมเลยนะ ครบทุกอย่างนะครับ ติดฝาปิดท้ายไฟฟ้านะครับ หรือ roller shutter นะครับของ Aerogard ตัวนี้ก็รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนาะเปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full LED นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟแต่งนะ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ดูหรูนะใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำเข้าไปนะครับ เพื่อให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ฝาท้ายนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ตัว XLS เนี่ยมีกล้องฝั่งที่โลโก้มานะครับ แบบนี้ คันนี้ก็ติดครอบฝาท้าย FORD เข้าไปนะครับทำตัวหนังสือเป็น 3 มิติดำแดงแบบนี้นะครับ ท่านใดจะทำสีเป็นแดงล้วน น้ำเงินล้วน ดำเงาล้วน หรือ 3 มิติแบบนี้ก็แจ้งได้นะครับ ตัวครอบฝาท้ายนี่มีทั้งเว้าโลโก้ที่เป็นแบบนี้หรือครอบทับโลโก้เข้าไปนะกันชนท้ายนะครับ รุ่น XLS มีมาจากโรงงาน รถคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังพวงมาลัยไฟฟ้า แอร์แบ็ก6ใบนะครับ จอเรือนไมล์8นิ้ว จอกลาง 10 นิ้วครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะ คุ้มมาก ๆสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ หรือต้องการเอาไปแต่งแบบไหนก็ได้เนาะยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ฝากลูกค้าทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ